สวัสดีจ้าพบกับรายการ BlackSeason TVOnline นะจ๊ะ ตอนนี้ก็มาเล่นกับเกมที่เหมือนจะฮิตอยู่แหละ <laughs> เนื่องจากพี่กิฟนะ คือก็ติดตามอยู่ ติดตามอ่ะ คือ <laughs> พี่เขาแคสเกมสนุกดีตลกมาก ก็ <laughs> อยากจะเล่นลองตามบ้าง จะดูทีว่าได้กี่คะแนนแล้วก็ <laughs> ได้กี่คะแนน <laughs> แล้วก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะ ก็คุณไนท์ อ่ะแนะนำตัวหน่อยเร็ว
ครับสวัสดีครับผม ชื่อนะครับ
ไนท์ลักเบล
ครับแค่นี้แหละครับ
อ่า งั้นข้าก็จะเล่นแล้วนะ
เอ่อ โอเคครับ
จะพูดอะไรบ่นๆอะไรก็ได้ <laughs> เพื่อความสนุก อ่าหนึ่งสองสาม
พี่นาครับพี่นาครับ
โอ้โหพี่นาครับพี่นา
พี่นะครับพี่นะครับ พี่นะครับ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  พี่นะครับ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 
เกมนี้
พี่นะครับพี่นะครับ
แบบ อะไรประมาณ
พี่นะครับ
เดี๋ยวทีละทีละ
พี่นะครับพี่นะครับ
ครับครับ
พี่นะครับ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 
เสียงเกินไปครับ
พี่นะครับ พี่นะครับพี่นะครับพี่นะครับ
เกมเนี้ย
พี่นะครับ
แต่ว่าพี่นะคะ
ฮะ
อย่าง
พี่นะครับพี่นะครับ
เกมเนี้ยเวลายิงอ่ะจะพูดว่าพี่นะคะ
อะไรได้ครับ
พี่นะครับพี่นะครับพี่นะครับ
โอเค
ยาว
พี่นะครับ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 
นี้จะเอาไว้
พี่นะครับพี่นะครับพี่นะครับ
แย่
พี่นะครับ
ว่าโดดลงมา
พี่นะครับพี่นะครับพี่นะครับ
อ๋อ
พี่นะครับพี่นะครับ
อืม
พี่นะครับ
คือเรื่องนาฬิกา
พี่นะครับ
ยกเลิก
พี่นะครับ
นาฬิกา
พี่นะครับ
นั่นแหละ ยกเลิก
พี่นะครับ
เปลี่ยนเพลง
พี่นะครับ พี่นะครับ พี่นะครับ
เดี๋ยวฟังเสียงน้องข้านะ
พี่นะครับ พี่นะครับ
เพลงข้าทำแล้ว
พี่นะครับพี่นะครับ
อยาก
พี่นะครับพี่นะครับ พี่นะครับพี่นะครับ
เดี๋ยวข้าแปะไอ้นี่ไว้ให้หน้า
พี่นะครับ พี่นะครับ พี่นะครับ
ว่าเพลงนี้ดังป่ะ
พี่นะครับ
แล้วมีคนอ๋อเจ็บแผล ขอ
พี่นะครับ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  พี่นะครับพี่นะครับ
พี่นะครับ
พี่นะครับ
ดัง
เกมนี้
พี่นะครับพี่นะครับ
อาจจะทำให้ใครบางคน
โอ้
แค่นิดเดียว
พี่นะครับพี่นะครับ
เกมนี้แบบว่า
เนี่ยนะ
การ
บอกรักพูดเอง
พี่นะครับ พี่นะครับ
กี่โมงนะ
พี่นะครับ พี่นะครับ
ห้าทุ่ม เมื่อไหร่จะได้ สองฟ้าก็อาจนะก็มา
เล่นเกมนี้ก็โดน
สีแดง จบ
เสียง มันดังมากเลยข้าฟังไม่
พี่
ขอ
อ๋อ
ได้
หนึ่งบาทแล้วนะ ฮะ
มีอะไรจะพูดอะไรจะพูด
พี่นะครับ
โอ้ตัวใหญ่
พี่นะครับ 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 พี่นะครับ
อะไร
พี่นะครับ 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 พี่นะครับ
อ๋อ
พี่นะครับ
ไปขอโทษเด็กนะ
พี่นะครับ
เกมนี้
พี่นะครับ พี่นะครับ พี่นะครับ
เด็กอดแล้ว โอ้ย
พี่นะครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตาย
พี่นะครับ
แบบเอ้ย
พี่นะครับ พี่นะครับ พี่นะครับ
ได้
พี่นะครับ พี่นะครับ พี่นะครับ
ได้ได้
มีแต่แมวด้วย
พี่นะครับ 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 พี่นะครับ
เฮ้ยไม่ไม่ตายว่ะ
พี่นะครับพี่นะครับ
อะไรวะเนี่ย
พี่นะครับ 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 พี่นะครับพี่นะครับพี่นะครับ
อุ้ย อะไรมาตีแม่ไม่ได้
พี่นะครับ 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 พี่นะครับ
ไปไม่ได้เลย
พี่นะครับ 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 พี่นะครับ
ขอโทษนะน้องเรามันบ้า
พี่นะครับ
What the fuck ได้แค่นี้เองเหรอ ได้แค่นี้เองเหรอได้แค่นี้เองเหรอคานคานเป็นกากอะไรอย่างนี้โอ้โหเกมนี้
เรื่อยๆเรื่อย
ตอนนี้ใครหลายต่อหลายคน
ๆวันนี้
ได้หักมาก
ได้เลย
อ่าคุณไนท์ต้องปิดคลิปแล้วนะ
ครับผมก็ล่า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 
โอ้โหรอเลยรอเลย
โอ้เจ้า ผมมาจะเปิดให้น้องผมเปิดการให้
อ๋ออ่ะอ่ะจะจะปิดคลิปแล้วอ่ะจะมีอะไรลาแขกรับชมมากผู้รับชม
อะไรกดกด อ๋อผมก็ขอให้เด็กทุกคนติดเกมนะครับ
<laughs>
การเกมเกม เกมเกมมันเกมมันเป็น เป็นเรื่องดีครับติดติดได้ก็ดีครับ
โอ้โห <coughs> โอ้ย งั้นก็
นี้ลาไปก่อนครับ
งั้น goodbye นะจ๊ะทุกคน
บาย บ๊ายบาย
goodbye จบคลิปแล้วจ้า